ทุกคนคิดว่าพ่อหนุ่มที่เหมือนหลุดมาจากแฟนตาซียุคกลางแบบขุนนางหนุ่มสุดหล่อกับไอ้หนุ่มที่ เป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดา ถ้ามารวมร่างกันจะเป็นยังไงเหรอคะพ่อหนุ่มหัวขาวสุดหล่อเท่ กับไอ้หนุ่มหน้าตาธรรมดา แต่ก็แอบหล่อแหละผมดำคนนี้ ถ้ารวมกันออกมาก็จะกลายเป็นทาดา กลายเป็นแบบนี้ค่ะ เฮ้ยเขาหล่อนะว่าไม่ได้ ซึ่งนี่ก็คือตัวตนของพระเอกเรื่องนี้พ่อหนุ่มอีโฮยอน ถ้าสงสัยว่าพ่อหนุ่มหัวขาวสุดหล่อนี่คือใคร เขามีนามว่าแกรนเฟดส่วนชื่อที่เหลือก็ คลาวดีอันเฟอุสโรมิโอ ชื่อยาวจังนอเหมือนเอามาผสมกันมั่วไปหมด ก็เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่า นี่คือตัวตนในโลกเสมือนที่เขาสร้างขึ้นมา ในสมัยที่กำลังเบียวมสองยังไงล่ะ เอ้ยทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละตอนช่วงมสองแบบวัยอยากรู้อยากลองอะเหมือนมันเปิดโลก ก็นั่นแหละค่ะ แกรนเฟดได้ถูกสร้างมาในตอนนั้นนั่นเอง